ฟิว นอนสบายเลยเนาะนอนคุมงานเลยเนาะ ฟิว ฟิวครับ ฟิวเอ้ยโอ้หลับเลยเนาะกับฟิวเอ้ยโอ้ย หน้ากับโบล้างฟิวเอ้ย ทำงานนอนครับนอนคุมงานนะครับกับฟิวนะครับ นอนคุมงานนะครับนอนคุมงานฝนจะตกบ้านนี้โอ้ เสียงฝนตกจากจากจากมาแล้วไปขึ้นบ้านไป ขึ้นบ้านเร็ว ขึ้นบ้านไป เร็วฝนตกแล้วไป เดี๋ยวนอนคุมงานนอนสบายใจเสียบเลย หลับแล้วกาฟิว ฟิวน้อย มานอนคุมงานนะครับนอนคุมงาน ไม่ไปไหนเลยกาฟิว ฟิวมานอนคุมงานเด้อครับพี่น้องมาเบิ่งเด้อนี่เด้อ ได้ยินเสียงฝนตกฝนตกบ่ ฮะ ขึ้นไปขึ้นไปฝนตกแล้วไปขึ้นบ้านเร็ว ขึ้นบ้านเร็ว ฟิว คุมงานครับคุมงานครับผม คุมงานนะครับไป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 ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน เอาไปนอนมุมนั้นอีกโอ้ย